เอ่อสวัสดีกันด้วยนะฮะ ผมเป็นใครผมชื่อ maxz Kung นะฮะ ทีนี้อยู่กับคุณใครครับ
ยังเป็นโอครับผม
ตอนนี้เราจะมาสร้าง skin กันนะฮะ
คือใครไม่รู้ครับเมื่อกี้ผมจะเกย์ชาแนล
skin ใช่ฮะเดกี้ Channel ฮะ
ชื่อนี้ตอบเกย์ชาแนล
นี่ฮะหนึ่ง นี่ฮะดู บางอันก็ไม่สร้างเองมันเขียนว่ามั่วเจอนะฮะ อันนี้อย่างเช่นเนี่ย เนี่ยผมสร้างเองรู้ไม่รู้มันบักแขนทะลุ เนี่ยสร้างแล้วบักแขนทะลุ
จ้ะ
เออ นี่มันก็สร้างเองนี่ก็สร้างเอง
อันนี้ ในช่องของแตงโมใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวในเดี๋ยวแล้วแบบว่าแบบ แล้วติดคนกลางอะ
อ๋อ
ไอตอนที่มันแบบว่าว่าเพชรอะ
อ๋อแบบนี้ อันนี้ก็ทำเองนะฮะ มีอะไรน่าใส่ไหม
อันนั้นไม่นำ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 ไม่ใส่
เอ๊ะ ไม่เอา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 
ทำไม
เกรงใจเกรงใจ
ไม่นำไม่ได้ใส่ อืม
เกรงใจบอกเกรงใจเกรงใจ
มันจะตายน่าจะน่าพี่บอกใส่ดีเว้ย
เกรงใจเกรงใจ
ทำไม
เกรงใจ
ไม่เป็นไรเนี่ย
เกรงใจให้อะไรเกรงใจเกรงใจฮะ คนคนบ้านเดียวกันนะ
คนละบ้านเว้ย
คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน รู้ว่าหน่วยแค่น้อยว่าหน่วยแค่น้อยไม่มีทางสู้
เดี๋ยวมาค่อยแม็กแม็กไปขอใจแม็กเป็นเกลีบอยแม็กเกโอ้ยของบ้านเรา
อะไร หนูว่าขายเกงของไทยผมขี้เกียจทำขาเกนะขาเกนะสายเกนะสายเก ว่าตาไอเกมันเข้าห้องน้ำกับชายกับอาอาเบะในห้องน้ำใจแล้วไอเกมัน
สวัสดีครับเออสวัสดีชาวเกมทุกคนเลยครับผมกับน้องโตเกมเป็นการโอครับครับเชิญเดี๋ยวเชิญคนวะสองคนใช่ไหมเดี๋ยวเอาตัวซิ ไอ้นู่นน่ะหรอวะ
นั่นเกเกเก
ไอ้นู่นไอ้นู่นนะ
ตอนนี้ผม cast เกมกับนุ่นเคเค แล้วผมคุณได้ดูไว้ cast เกมนะฮะ ก็มีนุ่นเคเคเล่นด้วยนะฮะ
มีขาวเชิญของเรา
ใช่นะฮะ
บอกเลยว่าวันมาจะคัดวันมาจะนั่น
วันที่มาจะเข้าห้องน้ำชายกาบิ
ไม่ใช่วันมาจะลงคลิปไปเยอะมากวันมาจะแบบ
ต้องร้องเพลงกลุ่มด้วยนะ
แบบจะไม่เลิกอะแบบอาทิตย์ละมาสี่ห้าคลิปอะจะลงคลิปสี่ห้าคลิปอะ แล้วค่อยอัดอะ
มันมันต้องต้องร้องเพลงกลุ่มอย่างเงี้ยเนี่ยมันมัน
แบบ แล้วให้กูเหมือนย่อย่อย่อคลิปออกแล้วเราก็อัดคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่ตรงนั้นกลางคืนอ่ะค่อยค่อยเลิกอัด
อ่ะหลายคลิปต้องร้องเพลงกลุ่มอีกลำบากโคตรเลย
เอาไม่ได้อยู่ งานพวกเราไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
แถม วาชีของเไอโอก็มีอยู่น้อยด้วย
อืมการแคสเกมก็น้อยยังไม่ได้ลงคลิปเลยเนี่ย ทั้งหมดคลิปมีอยู่สิบเจ็ดคลิป ไอ้นี่เขาไปตั้งสามสิบคลิปแล้ว ไอ้นี่มึงสิบเจ็ดคลิป โอ้ เป็นไรเป็นไร
นะ
เป็นไร
คือจะจะเดี๋ยวลงมาแม็ก
ฮะ
เดี๋ยวแม็กจะแม็กจะเอาอะไรข้างนอกเปล่า เอาเปล่า
เออใช้ได้แล้ว save ก่อน save ก่อนไม่ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้
แล้วมึงเนี่ยไอ้ดิ อ่ะต้องหาเอา
นี่เทเทใช้ได้ใช้ได้
ไอ้ตัว
ช่วยใช้ได้ช่วยใช้ได้เขาใช้ได้ดูเขา ดูเขาใช้ได้ดู มี เตะเตะปวดฟันปวดฟันก็เลยใช้นี่ลองปากไปก่อน
บ้า เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อย
เปลี่ยนเลยโอ้โห สีหน้าเนี่ย
เดี๋ยวจะตีหน้า
ถ้าภาษามันจะเป็นไงวะ
นี่ดูดูเทวราเทวรานี่นี่
แล้วสีเขียวคืออะไร
อ๋อนั้นอาเบะโคซือ
ไปเกลือนะ แล้วใครชอบกิน
มาเอ๊ะผมต้องมาหูฟังตั้งอะนะ นั้นผมยังทำตั้งไม่เป็น
แม็ก
ฮะ
แม็กไอ้บอกว่ามันทำมากินไม่ให้เดี๋ยว
อะไร
มากินไปครับอ่ะ
ค่อยทำ
ไอ้บอกว่ามันทำมากินพี่
วันนี้มีการบ้านต้องทำ
เนี่ย
เออ
เท่าไหร่
ให้วาดให้วาดรูปเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อแบบแบบ
วิชาหน้าที่พลเมือง
ของครูแดงใช่ไหม
ไม่ใช่
ครูละ
ละครูละว่าอะไร
อ๋อ ก็คือเจอบ้านก็คือแล้วเจอบ้านลูกแกไหม
ไม่วาด ค่อยค่อยทำที่โรงเรียน
ใช่ไหม
ค่อยทำที่โรงเรียนนี่แหละ ไม่เป็นไร
แต่ว่าไอ้ก็ ไม่แต่มีคนวาดรูปให้เหมือนกันวะ
ทำไม
แบบไม่รู้ว่าแบบเป็นแก๊งแบบว่าเป็นแก๊งของเราสี่สี่ห้าคนแบบว่า ให้ให้น้องแก๊งมาเรามาเขียนชื่อว่าแก๊งเอสโอว่าคลิปฉลอง
แล้วก็ผองเพื่อนจบ
เออแล้วแล้วแกเราเขียนว่าคลิปฉลองด้วย
คลิปฉลองเก้าร้อยล้านเมลี
โอ้โหถ้าทำได้แล้วครับได้ลองดูเลย เอ๊ะว่าเอ้ยพี่เอกทำได้หรอวะ
อาจจะ
คุณเบย์คุณเบย์ทำได้ยังวะคุณเบย์ทำได้ยังวะยังยัง
คุณเบย์ยังตุ๋ยได้ยังวะตุ๋ยกันได้ยังวะ
ไปไกลเลยให้สัตว์ เข้าไปเห็นคลิปเกมว่าตัวอย่างก็ว่า อีก
เออแล้วเราต้องไปดู
<laughs> ช่วย
skin ในเกมกันนะฮะ นะฮะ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 
เป็นเกย์ป่ะเนี่ย ฉันเป็นเกย์ไง
เดี๋ยวบอก เต้นเต้นเต้น
แม็กมันเป็นกาลี
เป็นไรก็ก็เก No feed did no one thing I S A O มาปีไปไปด่าด่าว่า S A O T V เป็นภาษาจีนยาเนก้าเลดี้กาก้า
ไอ้สัตว์
ยาเนก้าภาษาจีนอ่านว่าเลดี้กาก้า จริงเลดี้กาก้าภาษาอังกฤษอ่านนั้นยาเนก้า
แล้วแล้วเอาที่พี่แล้วก็แล้วก็ที่พี่ไปใส่ด้วย
เป็น S S อะไรนะ
S A R
อะไรชึงฉีอะไรไม่รู้ลืมละ
นะตัวเกมนั่นน่ะ
ไม่ใช่เลดี้กาก้า
แบบที่เอาแล้วตัวเกมมาใส่อะแบบช่องพี่ชื่อแล้วพี่ชื่อที่หนังพี่ชื่อที่
แบบเชื่อนะ
เอามาใส่ชื่อนาโตะเอามาใส่ชื่อชื่อตัวพี่นาฬิกาน่ะ
อ๋อแล้วแบบถ้าทำได้เชื่อปะ
ชื่อบอกชื่ออะไรเราเอาคำว่าฮะ S A O S O G G O T V เดลี่กากา
จี <laughs>
เออจริงด้วย เรเนก้าใช่ไหม
เออ
เรเนก้าคือเรเนก้าใช่ไหมเราเชื่อแต่
ใช่ใช่
S A O A นะ S O G E O T V ใช่ไหมเออ
เออใช่เลดี้กาก้า
เออ แล้วต่อไปก็คือ S A O G S O E O T V S E อาก้า
เลดี้กาก้า มันจะทำตรงมาเนี่ยลองสิเดาลองเดาดูไม่นี่
ขับเรือออกไปไม่ได้นะ
นี่อย่างนี้ลืม
จะทำนะ
อ่ะ
จะทำให้ผิดเวียนอ่ะ
ทำไปเจ็ดนาทีแล้ว มันจะได้ฟังกันละ ปิกาปิกาจูมีเพื่อนคนนึงทำเสียงก็เหมือนปิกาจูเลยตอนเทท่า
กาบิกาจู
ตรงด้วย แล้วมันทึกลงแล้วลองจะไปดูในเกม Minecraft กัน
ว่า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 เป็นเกย์หรือไม่
มันจะหน้าไหน หน้ามันจะฟินหรือไม่
เขาติดตามตอนต่อไป เปิดคลิปดิ
เรียบร้อย
คลิปมันดิ
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็ อ่าเอ็มกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเติมเจน part สองฮะ บ๊ายบายครับ
เออแม็ก เจ๊บอกว่าเขาเจ๊บอกว่าเจ๊ไปแจกกิน
เราจะแจก skin ที่ผมสร้างเองนะฮะทั้งหมดนะที่ผมสร้าง
กิน ทางเฟซนะทางเพจอะ
ทั้งเพจนะฮะนี่ฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยฮะ ทั้งหมดเลยผู้หญิงมันยังสร้างฮะ
ไปกินนักเกมคนดังก็มีนะครับ
นี่ฮะคนกิฟก็มีนะฮะผมอืมดูดูดูจังการทำในกี่อะดู
ก็ ใครมั่งเนี่ยมีใครมั่ง
นี่ก็ทำเองอยู่นี่คุณกาย Channel
คนกาย
นี่ก็ทำเองนี่ก็ทำเอง นี่ก็ทำเองนี่ก็ทำเองอันนี้ไม่ได้ทำเองก็จากก็ skin สั่งไว้มานี่ก็ เอาตัวอื่นมาปรับแต่งด้วย นี่ก็ ฮีโร่บายก็ทำเอง นี่ก็
นี่เราแบบทำยากไหมเออทำง่ายดีกว่าเอาของตัวเองมาใส่อะ
ทำเอง นี่ก็ทำเองนะฮะเอามาแต่งนะฮะเอามาแต่งเอาเอาแขนฮีโร่บายมาแต่ง
เฮ้ยที่เอา
ก็ผมขอจะพันแค่นี้เออจะจบ part นี่หว่าลืมไป
เออ พาดิ